แล้วก็มาอีกหนึ่งตัวครับผมกับราชาเปิดโหม่งที่ครบเครื่องที่สุดณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมหลุยส์ ฟิโก้ร่างใหม่ล่าสุดนะครับเนี่ยบอกตรงใครสุ่มได้ผมดีใจด้วยนะครับผมไม่ครบเครื่องจัดทั้ง speed ทั้งออกตัวทั้งความไวและก็การเปิดแบบ โคตรสุดอะคุณผู้ชมผมคิดมาอย่างดีแล้วนะครับผมเกี่ยวกับสูตรสไตล์การอัพนี้นะดูการออกตัวการ speed ต้นผมอัพมาเป็น สิบเอ็ด นะครับผมเกี่ยวกับซิกแซกอะคุณผู้ชมดูมาเสริมกับการ speed ต้นแล้วก็เกมรุก balance ด้วยนะครับเนี่ยอัพมาเป็น สิบเอ็ด เพื่อให้มันเข้ากับ meta นี้มากที่สุดนะฮะและการส่งเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับอัพมาเป็น เจ็ดคุณผู้ชมเพื่อมันจะได้เปิดแบบสุดๆนะครับผมรอดูไส้ในดีกว่าว่าสูตรสไตล์การอัพเนี่ยมันของจริงหรือเปล่านะครับผม สี่ เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบห้า สี่ เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบ นะครับผมสำหรับสูตรสไตล์การอัพที่ GNiUS คิดมาให้แล้วอย่างดีนะแล้วที่ boost เนี่ยผมแนะนำมากๆเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งมันจะ combo กับที่อัพด้วยนะครับผมนั่นก็คือ crossing นะ passing ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละแต่มันมันไม่ combo อ่ะมันต้อง combo กับสูตรสไตล์การอัพ crossing เท่านั้นถ้าใครเลือกได้ ผมแนะนำให้ใส่ crossing นะฮะมันจะ combo กับที่อัพด้วยนะครับเนี่ยสำหรับ booster นี้ส่วน passing ทำไม GNiUS ถึงใส่เหรออันนี้ผมสุ่มมาครับผมที่เลือกได้ผมมีแค่ สิบเก้าอ่ะถ้าเลือกมันต้องร้อยนะคุณผู้ชมสุ่มด้วย passing เนี่ยก็ถือว่าโชคดีอยู่นะครับเนี่ยแต่ถ้าใครเลือกได้แนะนำให้ใส่ crossing ดีกว่าดีกว่า passing เยอะเลยนะครับเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีแบบมากจนเกินไปหรอกคุณผู้ชมแต่ผมอยากจะบอกว่าแค่มัน combo กับที่อัพผมเฉยๆนะครับสำหรับที่ boost ที่ผมแนะนำไปนะฮะดูสไตล์การเล่น cross specialist ว่ะคุณผู้ชมสไตล์การเล่นนี้ยืนริมเส้นแบบฉลาดมากนะฮะมันจะยืนแบบริมเส้นแบบเตรียมเตรียมวิ่งรอเปิดอ่ะแล้วแบ็คฝ่ายตรงข้ามคือแบบจะประกบอ่ะยากนะฮะถ้าใครจะประกบต้องแบบตั้งแท็กติกโค้ดอ่ะยากนะบอกตรงแบบ cross specialist เป็นแบบสไตล์การเล่นที่โกงมากๆเหมาะมากๆสำหรับสายเปิดโหม่งนะแนะนำเอาไปยืนฝั่งขวานี่แหละเหมาะที่สุดนะคุณผู้ชมแต่ดูสารพัดประโยชน์จัดสามารถเล่นกองกลางก็ได้นะครับผมปีกซ้ายปีกขวาได้หมดแต่ผมแนะนำเขาถนัดเท้าขวาไงซึ่งเอาไปยืนปีกขวานี่แหละรอเปิดแบบเหมาะๆดีกว่าแล้วดูครับพลังสุดจัดแม่งตันหนึ่งร้อยหกนะครับเนี่ยโอ้ดูสีเขียว สุดมากคุณผู้ชมเกมรุกการควบคุมบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ยสีเขียวแค่หมดเลยอ่ะเก้าสิบ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบห้านี่ตัวเลขมันสูงมากเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมดูดิเก้าสิบห้านะครับผมเกี่ยวกับการเลี้ยงบอลไปกับบอลน่ะแล้วการส่งแม่งก็ดีด้วยยังเป็นสีเขียวเข้มอีกคุณผู้ชมเก้าสิบเอ็ดและเก้าสิบพอดีเป๊ะเห็นไหมคิดมาอย่างดีแล้วครับผมสูตรสไตล์การอัพนี้เปิดก็ได้เลี้ยงก็ดี speed ต้นแม่งก็ไวคุณผู้ชมดู โอ้โหแม่งออกตัว เก้าสิบสี่ ครับผม speed เก้าสิบเอ็ด ครบเครื่องบอกตรงใครไม่มีตัวแบบเปิดโหดๆเนี่ยต้องล่าหลุยส์ ฟิโก้ร่างนี้เท่านั้นคุณผู้ชมยังทันอยู่นะและลูก curve ผมลืมบอกไปการปั่นคุณผู้ชมก็ยังเป็นเก้าสิบสีเขียวเข้มจะเปิดก็ได้จะปั่นก็ดีครับผมยืนปีกซ้ายก็ได้รอปั่นหรือว่าจะเอายืนปีกขวารอเปิดอ่ะได้หมดเลยว่ะคุณผู้ชมนักเตะสารพัดประโยชน์นะฮะแล้วยังมี balance ที่ดีคุณผู้ชมเก้าสิบสีเขียวเข้มพอดีเป๊ะและดู stamina แปดสิบเก้า ถ้าใส่ที่ boost crossing อ่ะคุณผู้ชม มันจะกลายเป็น เก้าสิบ สีเขียวเข้มพอดีเป๊ะนะครับผมจะ boost stamina มาหนึ่งแต้ม แต่นี่ผมใส่ passing ไง อย่างที่ผมบอกว่าที่ boost เนี่ยมัน combo กับที่ up นะครับผม stamina จะกลายเป็น เก้าสิบ แน่ ถ้าใส่ crossing ที่ผมแนะนำไปอ่ะ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะครับผมนั่นก็คือลูกจ้ำความแข็งแกร่งคุณผู้ชมลูกจ้ำนี่บอดจัดคือแบบ จบเลยนะครับผมเอาไว้เปิดกับเอาไว้ปั่นอย่างเดียวเอาไว้โขกเนี่ยไม่ได้ แต่สุดท้ายทุกคนก็ไม่น่าเอาเขาเอาไว้โขกหรอกคุณผู้ชมเขาไม่เอาเล่นกองหน้าหรอกครับผมตัวนี้นะตัวเล็กความแข็งแกร่งก็น้อยครับผมลูกจ้ำลูกกลางอากาศเนี่ยไม่ดีนะคุณผู้ชมเล่นนักเตะให้ฉลาดนะครับผมแล้วเรามาดู skill แม่งคือ skill มาให้ครบเครื่องมากนะคุณผู้ชม มันเป็นแบบตัวนักเตะสารพัดประโยชน์แล้วก็ครบเครื่องที่แบบสุดๆอะสำหรับ skill คุณผู้ชม double touch cut behind turn sole control momentum dribbling long range curler skill การปั่นก็มี first time shot skill การยิงก็มี two passing skill การส่งก็มี pinpoint ก็มี edge crossing ก็มี outside ก็มีอ่ะคุณผู้ชม สุดมาก แต่ถ้าใครอยากใส่ผมก็แนะนำให้เสริม Marseille Turn นะครับผม one touch pass fighting spirit นะฮะสาม skill นี้เสริมหรือว่าไม่ต้องเสริมมันผมก็ได้คุณผู้ชมดูดิ แค่มี sole control double touch edge crossing อะไรเนี่ยแล้วก็ long range curler แบบนี้ก็สุดแล้วเว้ยคุณผู้ชมบอกตรงสำหรับ skill แต่ถ้าใครอยากเสริมผมก็แนะนำให้เสริมนะครับผมที่ผมบอกไปนะคุณผู้ชม รอดูนะครับว่าเกมนี้เราจะเอาหลุยส์ฟิโก้มา combo กับแยนโคเลอร์ตัวที่เปิดแบบโคตรจะสุดครบเครื่องเกี่ยวกับการ speed ต้นและตัวเปิด และ combo กับตัวที่สูงที่โขกเกียร์ที่สุดในเกมนี้นะคุณผู้ชมรอดูนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเละเป็นขี้หรือเปล่าในเกมนี้นะแล้วเราไปดูกันได้เกม เอาแล้วครับผม เกมนี้รอดูนะครับว่าหลุยส์ฟิโก้สุดสไตล์การอัพของ GNiUS เนี่ยจะสุดขนาดไหนนะอ้าวแล้วตัดได้แบบนี้ รอดูคุณผู้ชม รอดูไปหูยกระชากไว้อยู่แล้วดอกนี้หลุดจับตาดูไว้ดี ลูกแรกเปิดเข้าไปพอกนี่ไงล่ะครับ แม่นจัดอะแค่นั้นแหละ โอ้แล้วยานเขาเริ่มแบบ ลูกแรกมีให้เห็นเลยนะครับเนี่ยไม่ต้องวงไม่ต้อง warm ดูหลุดแล้วฮะสไตล์การเล่นนี้จะยืนอยู่ริมเส้นนะคุณผู้ชมซึ่งมันจะหลุดตัวประกบง่ายมาก คือเอาง่ายแบ็คไม่ค่อยสนใจอ่ะถ้าแบบไม่สร้างแท็กติกประกบอ่ะนะ
Futbolista es
สไตล์ริมเส้นนะฮะฉีกออกข้างอยู่แล้วนะแล้วผมตั้งแท็กติกไม่ให้เขาลงต่ำด้วยดู
primer segundo
แล้วเขาวิ่งโอ้โหคุณผู้ชม
sorprendió a todos
ดูรามครับวัดไม่ทัน นะหลุยส์ฟิโก้เอ้าชิบหาย
con este gol desde el arranque. Había demasiadas piernas, demasiado forcejeo.
มาดิครับผม
Se ensució demasiado la jugada, no pudo ser.
มาเป้เพื่อ ความไวยังไงโอ้โหเจอ man up แล้วโดนสวนนะนี่
Gran corte justo a tiempo.
โดนสวนนะนี่อ้าวพลาดพลาดเองโอ้โหแล้วตัดหลัง
Profundo la carrera.
รามมาเลยว่ะคุณผู้ชมดู
¡Qué bien lo vio! ¡Atención!
จังหวะนี้ ดับ
Figo busca el arco.
เอ้ยเอ้ยรามกระแทกเอ้ยกระแทกทำไมอ่ะพวก
Estuvo firme, sólida la defensa. Pero ojo,
โอ้โห
este es bravo, ¿eh?
กำลังจะ เฉินแม่ง
Le gusta encarar.
รามมันเก่งนะคุณผู้ชม ฉลาดเหมือนกันครับรามเห็นตัวเล็กแบบนั้น
Vieira distribuye por el costado derecho.
โอ้ยแต่ตรงนี้เห็นปะ ประกบยากคุณผู้
Ahí la tiene, puede venir el gol.
ชมมันอยู่ริมเส้นอ่ะ
Atención
คอกดอกที่สองโอ้โหเปิดอย่างแม่นคือเต็มหัวแต่ยันคนเลอร์เอาไม่เข้าแต่สุดท้ายกุลิตผมซ้ำได้ว่ะ ดูครับผม สองศูนย์ ไปแล้วในนาทีที่สามสิบเอ็ดด่าแค่นั้นแหละคือมันเปิดแม่นมากนะคุณผู้ชมเราดูแอค โอ้ย eFootball ว่ะคุณผู้ชมเรามาเยือนฝ่ายตรงข้ามนะครับเนี่ยสนามก็เลยแบบไม่ค่อยแบบตกแต่งสักเท่าไหร่อ่ะเอาแล้ว
Sabiendo
สอง ศูนย์ แล้วว่ะเป็นไงคือรามอ่ะมันงงเว้ยมันจะประกบเมสซี่ดีไหมเมสซี่ก็ยืนสูงนะเกียหรือว่าจะประกบหลุยส์ฟิโก้ดี
maneja la contra este equipo. Tailandia redondeó una buena primera mitad
วน อ้าวเสีย เหลี่ยม
mientras nos acercamos al entretiempo.
เสียเหลี่ยม เสียเหลี่ยมมาดิเข้าสองเข้าสองเอาไม่อยู่ดูการกระชากเปิดไปคอกโอ้โหเป็นไง แม่นจัดคุณผู้ชมตะกี้สองตัวนะ
Una fiesta
ทั้งรามทั้งใครวะนะเอาไม่อยู่ฮะมันสื่อรู้ว่าสุดสไตล์การอัพนี้ผมอัพมาเกี่ยวกับการกระชากการออกตัวการ speed อะไวมากอัพมาตั้งสิบเอ็ดอะแค่นั้นแหละ โอ้เกินไปว่ะ
Nunca, Diego querido, tremendo esto.
สุดเกินสองคนนะครับไม่ได้แค่หนึ่งคนนะตะกี้
Usa su cuerpo para cubrir la pelota
ดับ ดับแทงตัดหลังตัดหลังโอ้โห
y quedar en posición clara para rematar.
จบนะราม รามกูจังหวะนี้สอนเชิงโดนสอง
Ningún defensor lo pudo
เชิงแล้วคอกโอ้โห
y ahora lo están lamentando.
เปิดแม่นจัดแต่ของไม่ดีดับ ไม่ดับให้กันวะ โอ้รามโดนสอนเชิงคุณผู้ชมเห็นไหม
Otra vez
ดูดิครึ่งแรกครับผม สามศูนย์ ไปแล้วแล้วบุกมาทางหลุยส์ฟิโก้ตลอดทั้งสามลูกอ่ะแล้วเปิดแต่ละดอกนี่เข้าหัวทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยกุลินมันโขกไม่ได้ตะเกียไม่งั้นอ่ะ สี่ศูนย์ ไปแล้วฮะเอาละไงนี่เรามาเยือนเขาเลยนะครับเนี่ยโดนสอนเชิงถึงถิ่นเลยเหรอ
Y se va al descanso con una tranquilidad lógica, porque está ganando por tres a cero.
เสียชื่อรามหมด
Vimos cuarenta y cinco minutos casi perfectos, repletos de emoción.
ต้องแก้เกมแล้ว ล่ะรามครึ่งหลังอ่ะพวก อ๋อเจอกันอีกแล้วครับผมรามยังไง
Estamos viviendo los instantes
เนี่ยกระชากโอ้โหโดนสอนเชิงอีกแล้วเปิดไป
La
คอกดูโอ้โห โขกแบบเปิดแต่ละดอกคือเข้าหัวตลอด
mucho que desear.
แม่งเปิดทุกดอกเข้าหัวทุกดอกยังไม่เคยพลาดเลยมั้งนี่ตั้งแต่เปิด มา
No, por ahí es imposible pasar.
พลาดได้คนโขกค่ะ เนี่ยก็บอกแล้วว่าครบเครื่องจัดแค่นั้นแหละตัวนี้
La juega bien hacia adelante. Buenos pases, cortos al pie.
ต้องติดอยู่ในทีมนะฮะ ใครแบบชอบเปิดโหม่งแบบเนี้ยแนะนำหลุยส์ฟิโก้เลย ครบเครื่อง ล้ำ หน้า
Pedri, le va a pegar.
โอเครู้อยู่แล้วพวกโอ้โหดูดิ
Es offside, me parece, sí señor.
นายไม่เช็คอ่ะล้ำเยอะเลยนะช็อตตะกี้ บอกตรงว่าแบ็กซ้ายมีปัญหาว่ะคุณผู้ชมเมื่อหลุยส์ฟิโก้มาเป็นปีกขวาว่ะแบ็กซ้ายมีปัญหาชัวร์สำหรับฝ่ายตรงข้ามนะฮะ
Que se queden arriba, que no bajen a recuperar.
สามศูนย์แล้วชิวๆอ่ะ
Están replegándose para prepararse de nuevo para salir a lastimar.
มา ดิครับผม
¿No te parece, Diego?
หลุยส์ฟิโก้ริมเส้นปาดเลย
Exactamente. Cuando el rival pierda la pelota, los delanteros ya van a estar en campo contrario para atacar a toda velocidad.
ชิง ดู ดูรามโดนสอนเชิง จัด อ้าวคันนายจะมาอีกคนไหมล่ะ
Figo.
fake shot spin ทางนี้ fake ต่อสองคนนั่นน่ะ
Brillante control. ¡Viva el fútbol!
สองโอ้โห มันโดน
Cannavaro recupera la pelota.
เสียดายโดนชน ป่วนจัดไอสัตว์ปีกซ้ายแม่งป่วนจัดปีกขวาแม่ง
Figo.
ป่วนจัดคอโอ้โหแม่งไม่ได้โอ้ยแยนโคเลอร์ไม่เข้าฮอตตั้งแต่แรกอ่ะ
El centro que viene para...
โคตรป่วน ทั้งคันนาทั้งลามนะฮะกองหลังเขาแบบชื่อรายชื่อไม่ได้ขี้ๆนะคุณผู้ ชมติดเมตานะครับเนี่ยกองหลังฝ่ายตรงข้ามอ่ะ
Están muy cerca del objetivo, pero el partido todavía no terminó.
แล้วก็เอาหลุยส์ฟิโก้ผมไม่อยู่อ่ะ
Es momento de serenarse
โอ้แล้วเดอะบอยปาด มาดอกนี้สวยจัด
y jugar con inteligencia.
ต้องประกบต้องประกบโอ้โหฮะโอเคดูกุลิตการ
Sí, estuvo muy bien pensado.
แทงดอกนี้ ดูการแทงดอกนี้
Faltó precisión y quizás un poco más de fuerza en el pase.
โหไม่ไหม คุณผู้ชมสไตล์ริมเส้นมันง่ายอยู่แล้วต้องเปิดเปิดแม่นคอกไป
Se mueve el travesaño.
ล้ำหน้าครับผม มึงไม่เช็คเลยแยนโคเลอร์อุตส่าห์ให้รอโขกอย่างเดียวไม่ไม่เช็คคือปีกสไตล์เนี่ยหาตัวจับยากมันจะแบบจะริมแบบเดินแบบยืนอยู่ริมเส้นเนาะคุณผู้ชมถ้าแบบไม่ตั้งแท็กติกให้โค้ชแบบประกบอ่ะมันก็เอาไม่อยู่นะครับบอกตรงเจอปีกประเทศเนี่ย
En línea contra bandera, posición adelantada.
คือถ้ากองกลางได้บอลเนี่ยกดแทงเลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปใส่ใจครับมันยืนริมเส้นอยู่ แล้วนะ
Linda pelota, qué bien lo vio.
อ่ะดูดูช็อตนี้อ่ะแทงเลยดู
No, muy flojo el pase.
ว้าย นิดเดียว ต้องดูอีกช็อต
Fernando Torres. Excelente control de la pelota. Ahí está, lo tiene Fernando Torres.
สวย ตะกี้มันเป็นกองหลังไงแทงไม่ดีแต่ดูเมสซี่ดูเมสซี่เป็นไงฟันได้อาจจะแทงไม่ดีแต่ดูเมส
Tailandia está redondeando
ซี่ครับผม
un cómodo triunfo.
ดูฟิโก้เปิดไป
Tiró el centro pasado, segundo palo.
กองหลังไม่โขกได้วะแยนโคเลอร์มึงตัวสูงสักเปล่า
Poner el moño a este gran triunfo.
ไปเปลี่ยนละแยนโคเลอร์ ดู ออกหนีเลยครับยอมแพ้
Se ha terminado el partido, final del encuentro.
ดูครับ สู้ไม่ได้ ดาไม่ของจริงจัดคุณผู้
De parte de Diego Latorre y Rodolfo de Paoli, tengan ustedes
ชม คือป่วนจัดในปีก ขวานะฮะแล้วใครเป็น เอ็ม วี พี วะเนี่ย
muy buenas noches. Muchas gracias.
โหพี่กุลิตเฮ้ยกุลิตกุลิตมาทำประตูไงโอ้โหแต่ผู้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ปิดทองหลังพระนั่นก็คือหลุยส์ฟิโก้เว้ยในเกมเนี้ยก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหลุยส์ฟิโก้นะคุณผู้ชมสูตรสไตล์การอัพ genius เนี่ยมันของจริงจัดนะแค่นั้นแหละปวดประสาทจัดในปีกขวานะฮะรามเนี่ยหลายคนก็รู้จักชื่อใช่ไหมว่ามันเก่งขนาดไหนค่าพลังมันร้อยแบบร้อยห้าร้อยหกบวกแต่สุดท้ายแม่งเอาหลุยส์ฟิโก้ไม่อยู่อ่ะแค่นั้นแหละ speed ต้นไวจัดปั่นประสาทมากและได้เปิดแต่ละดอกแม่นมากเลยนะครับเนี่ยมันสื่อให้รู้ว่าสูตรสไตล์การอัพของผมเนี่ยมันสุดขนาดไหนนะคุณผู้ชมเสริมเกี่ยวกับการเปิดและก็เสริมเกี่ยวกับการ speed การออกตัวให้มันไวกว่าแบ็คฝ่ายตรงข้ามนะฮะปั่นประสาทจัดต้องมีนะครับผมติดไว้อยู่ในทีมผมแนะนำเลยคุณผู้ชมสำหรับหลุยส์ฟิโก้เป็นกองแบบกองปีกอะกองปีกที่ครบเครื่องมากที่สุดนะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะฮะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมหลายคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่ามันสุดขนาดไหนเนี่ยฝ่ายตรงข้ามถึงกับหนีออกเกมเลยนะครับเนี่ยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.